สวัสดีครับผมบอลดีเบเกอร์นะครับก็วันนี้หายไปนานนะ สถานการณ์บ้านเมืองทุกวันนี้นะครับจำเป็นจะต้องทำคลิปนี้ออกมานะเป็นคลิปที่สำคัญมากนะครับ เราเห็นแล้วนะว่าสถานการณ์บ้านเมืองทุกวันนี้เนี่ยนะสสยังนับเลขไม่เป็นนะ เอาข้อมูลมาก็ผิดๆถูกๆแล้วไม่ได้มีสาระไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับประชาชนเลยนะครับ ส่วนรัฐบาลเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะ ผลงานก็ไม่มี วันๆคิดแต่จะหาเงินแจกดิจิตอลอย่างเดียวนะ คือเอาตัวเองให้รอด จากชะงักติดหลัง นะครับแต่เอาภาษีประชาชนเนี่ยก็บินทั่วรอบโลกเลยทัวร์รอบโลก สบาย ไปดิวกับ กลุ่มเอกชนในทุนต่างประเทศ ก็ไม่รู้ว่าเป็นงานของประเทศหรืองานของใครก็ไม่รู้นะ ผลงานระยะยาวผลงานนโยบายก็ไม่มี แล้ววันดีคืนดี ก็เอาเวลาเอาภาษีประชาชนเนี่ย จัดคณะ ข้าราชการไปสวัสดีนักโทษชาย นะครับซึ่งไม่ได้มีส่วนอะไรเลยกับการเมือง เอาเวลาราชการเนี่ย เป็นไม่รู้เป็นงานของหน่วยงานไหนผมก็ไม่รู้นะ ทุกวันนี้เนี่ยมันเพี้ยนกันหมด แม้แต่ครูเนี่ยโรงเรียน ก็รับเอาความคิด โจมตีสถาบันเนี่ยไปสอนเด็ก เหล่านี้นะมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศ ผมถามนะถามประชาชน ถามด้อมถามสาวกที่มีสีเสื้อทั้งหลายเนี่ย คุณคุณพอใจไหมกับสถานการณ์บ้านเมืองแบบนี้อ่ะผมถามจริงๆนะครับ มันล้มเหลวนะ มันล้มเหลวหมดแล้วนะในการเมืองไทยทุกวันนี้ นะครับ ฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยจึงมีความสำคัญนะซึ่งหลายคนก็เม้นมา ถามว่าจะเอาไงกันดีนะครับ บางคนก็บอกอย่าไปเอาเลยนักการเมืองล้างบางให้หมด ปฏิรูปการศึกษาปฏิรูปการเมืองบ้างนะครับเมื่อไหร่ทหารจะออกมาบ้าง คือสิ่งเหล่านี้นะผมจะบอกว่าในคลิปนี้นะมันจะจบทุกอย่างนะครับเข้าใจตรงกันเอากระดาษมาจดนะ ทางออกของประเทศนะมีทางเดียวนะครับ ทางเดียวเลยคือ ประชาชน ทั้งประเทศเนี่ย ต้องมีความรู้ คำว่าความรู้เนี่ยไม่ใช่รู้แล้วนะ คำว่าความรู้เนี่ยไม่ใช่ว่า เราไม่พอใจ คนฝ่ายไหนเนี่ยเราไปโจมตีเขาไม่ใช่นะความรู้จะต้องเป็นหลักการเป็นหลักวิชา ต้องอธิบายได้ แล้วทุกคนเนี่ยจะต้องมีความรู้เทียบเท่ากัน เพื่อขับเคลื่อนประเทศไปด้วยกัน เพราะประชาธิปไตยเนี่ยมันขับเคลื่อนด้วยความรู้ของประชาชน แต่ทุกวันนี้เนี่ย มันไม่ใช่ประชาธิปไตย มันเป็นการขับเคลื่อนโดยกลุ่มนักการเมืองมันเป็นนักการเมืองธิปไตย ฉะนั้นความรู้คือทางออกเดียวของประเทศ สำหรับคลิปนี้นะครับ สั้นๆเพราะว่าจะต้องมีการขยายองค์ความรู้พวกนี้อีกในหลายๆคลิป นะครับตรงนี้เนี่ยเข้าใจตรงกันนะเพื่อจะเป็นการบ้านให้ทุกท่านเนี่ยคิดตาม ไม่ว่าคุณจะอยู่ในองค์กรไหนก็แล้วแต่เนี่ยคุณเอาความรู้ในคลิปนี้ไปถ่ายทอด และติดตามผมไปเรื่อยๆนะครับ องค์ความรู้ที่จะเป็นทางออกของประเทศมีสี่อย่างด้วยกัน สี่อย่าง ที่ประชาชนคนไทยต้องรู้ คือหนึ่ง เรื่องของคำศัพท์ทางการเมือง ทุกวันนี้ก็ใช้กันผิด ไม่ว่าจะเป็นประชาธิปไตยเผด็จการรัฐธรรมนูญคืออะไร พรรคการเมืองคืออะไรกษัตริย์คืออะไร นะครับ อนุรักษ์นิยมคืออะไรก็ใช้กันผิดมั่วไปหมด ผมใช้คำว่ามั่วเลยนะ หนักเลยก็คือบิดเบือนคือผิดเลยใช้แบบผิดๆไปเลย ฉะนั้นต้องมาจูนกันใหม่นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายไหนเนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจกันใหม่ ประชาธิปไตยคืออะไรอย่างเงี้ย ก็ไปใช้ผิดๆพอคุณไม่เข้าใจคุณก็บอกว่ามันไม่มีจริงหรอกประชาธิปไตยอย่างเงี้ย ไอเนี้ยคำพูดอย่างเงี้ยคือคนที่ไม่รู้ นะครับฉะนั้นคุณต้องเข้าใจอย่างถูกต้องคือคำศัพท์ทางการเมือง ข้อที่สองเรื่องของประมุขแห่งรัฐหรือผู้ถือดุลอำนาจ ทำไมผมถึงต้องแยกมา เพราะคำว่าประมุขแห่งรัฐหรือ Head of State เนี่ย เป็นหัวใจสำคัญของหลักการเมืองการปกครอง พูดกันเป็นชั่วโมงนะครับเขาเรียนกันจนถึงปริญญาเอกนะเรื่องเดียวเนี่ย ทุกระบอบการปกครองต้องมีผู้ถือดุลสูงสุด ข้อสอง สำคัญมาก ฉะนั้นถ้าคุณเข้าใจคำว่าประมุขแห่งรัฐเนี่ยคุณจะเข้าใจเลยว่าสถาบันมีไว้ทำไม แล้วคุณจะไม่โดนไอ้ด้อมจะไม่โดนไอ้ครูแก๊งสามกีบมันหลอก คุณต้องมีความรู้เหนือกว่าคนพวกนี้ เด็กๆและเยาวชนต้องมีความรู้ในเรื่องเหล่านี้ เพื่อจะเอาไปตอบโต้ไอ้ครูสามกีบไอ้แก๊งสีส้ม ไอ้นักวิชาเกินไอ้ที่มันถือหางด้อมส้มเนี่ย โกหกหมดเลยที่ออกสื่อมาเนี่ยนะครับ ข้อสาม เรื่องราวของประวัติศาสตร์ชาติไทย โดยเฉพาะเรื่องราวของประวัติศาสตร์การเมือง ซึ่งวันนี้เนี่ยแอนิเมชันสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยเนี่ยคือการถ่ายทอดองค์ความรู้ ประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ย เป็นหนึ่งในองค์ความรู้สี่อย่างนะซึ่งวันนี้ ทีมงานได้นำเสนอแอนิเมชันเนี่ย คือสุดยอดแล้วคือผมไม่ต้องพูดเยอะ เบาแรงผมไปเยอะเลยเพราะหลายคนดูก็จะเข้าใจในเหตุการณ์ณตอนนั้น ซึ่งมันยังมีเหตุการณ์อีกเยอะเลยในประวัติศาสตร์ชาติไทยโดยเฉพาะแก๊งคอมมิวนิสต์ที่บิดเบือน ก็ต้องโดนเอามาถลกหนังนะ แฉให้หมดว่ามันคืออะไร ไอ้คนเดือนตุลาทั้งหลายเนี่ย นะครับ บิดเบือนหมดเลยประวัติศาสตร์พวกนี้โหน โหนประวัติศาสตร์โหนแบบผิดๆเพราะจะต้องเอาต้องการเอาประวัติศาสตร์นี้ไปเป็น symbolic ให้ตัวเอง ไปสร้างมวลชนของตัวเองไปหลอกคนน่ะที่เขาไม่รู้ นะครับฉะนั้นข้อสามประวัติศาสตร์จึงเป็นเรื่องสำคัญ นะครับ ส่วนข้อสี่ คือคุณต้องมองภาพการเมืองให้ออกเป็น ความรู้ที่เป็นอุบายทางการเมืองคุณต้องมองให้ออก เมื่อคุณมีความรู้สามอย่างข้างต้นแล้วเนี่ยเวลาคุณดูข่าวเนี่ยคุณจะต้องถอดรหัสให้ออกไม่ว่าคุณจะมีการศึกษาจบชั้นไหน นะครับสูงแค่ไหนเนี่ย มันเรียนรู้กันได้และคุณจะต้องทำความเข้าใจกับปรากฏการณ์ทุกอย่างทางการเมืองอย่างลึกซึ้งว่าเขากำลังทำอะไรสสคุณกำลังทำอะไร แล้วคุณจะมีส่วนร่วมได้ยังไง ไม่ว่าคุณจะเป็นเกษตรกรเป็นคนทำมาหาเช้ากินค่ำเนี่ย คุณต้องมีความรู้ทางการเมืองพวกนี้คุณต้องรู้ทันเขา เนี่ยอย่างสสที่นับเลขผิดๆถูกๆเนี่ย ถ้าเป็นประเทศพัฒนานี่เขาเฉดหัวทิ้งนะ เขาขับออกจากพรรคนะครับ เพราะอะไรรู้ไหม ไม่ใช่เพราะเขาเขามีจรรยาบรรณนะแต่เพราะเขากลัวคะแนนเสียงเขาตกสสไม่มีคุณภาพเนี่ยมันทำลายถึงพรรคการเมือง ทำไมเขากลัว เพราะประชาชนนั่นแหละจะเป็นคนจัดการพรรคการเมือง และไม่ประชาชนประเทศเขาจัดการได้อะ เพราะประชาชนเขามีความรู้ เขาไม่ใช่เป็นสาวกด้อมไม่ใช่แถ อะไรก็จะอวยแต่สีตัวเองมันไม่ใช่ประเทศพัฒนาแล้วเขาไม่มีสี คุณทำพลาดครั้งเดียวเนี่ยครั้งหน้าสมัยหน้าคุณไม่ได้สักคะแนนนะ ไม่ว่าเขาจะเป็นชาวสวนเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็น พี ซี ขายรองเท้าเนี่ยเขามีความรู้ทางการเมือง เขาเข้าใจระบอบประชาธิปไตย ฉะนั้นประชาชนเนี่ยที่มีความรู้เนี่ยจะเป็นทางออกของประเทศ เพื่อเข้าไปอยู่เหนืออำนาจของพรรคการเมือง คุณไม่ต้องสนใจพรรคการเมืองทุกวันนี้นะไม่ว่าจะเป็นสีไหนฝั่งไหนนะ เขาคือแก๊งเดียวกันหมด เขาจับมือกันแล้ว ธรรมนัสทำไมต้องไปรายงานตัวกับนักโทษชายอ่ะคุณก็ดูภาพอ่ะดิธรรมนัสคนของใครอ่ะ เข้าใจไหม ถึงมันจะไม่ออกตัวร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตามแต่วันนี้ประชาชนถูกโดดเดี่ยว ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะรักสถาบันมีกลุ่มองค์กรไหนก็ตามที่ขับเคลื่อนเพื่อประเทศเนี่ย ผมอยากให้คุณเข้ามาจูนกันในเรื่ององค์ความรู้ทั้งหมด เพื่อจับมือกัน แต่ถ้าคุณยังคนนี้ไปทางหมอลงไปทางคปทไปทางทนายนกเขาไปทางมันคนละทิศละทาง และองค์ความรู้ตรงนี้เนี่ยคุณเข้าใจตรงกันไหม ฉะนั้นมาร่วมกันนะครับ แล้วผมจะค่อยๆอธิบายว่าไอ้สี่ข้อนี้รายละเอียดมันมียังไงบ้าง เพื่อทำความกระจ่างกับทุกอย่างที่เกี่ยวกับการเมือง เมื่อประชาชนมีความรู้เหนือพรรคการเมืองนั้นการเมืองเนี่ย ไอ้พรรคพวกนี้เนี่ยมันคือมันจะกระจอกไปเลยนะคุณไม่ต้องไปสนใจมันเลย นะครับ ฉะนั้นคลิปนี้ผมอธิบายชัดเจนนะนี่คือทางออกประเทศนะครับ ยังไงก็ ท้ายสุดก็ฝากติดตามใน YouTube ด้วยนะมันจะเหงาหน่อยนะ YouTube ผมอะช่องเล่าความจริง by Deep Breaker นะครับ แล้วพบกันใหม่ในรายละเอียดสี่ข้อนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบอล Deep Breaker สวัสดีครับ